เอาละครับผมสวัสดีฮะ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะฮะ ตกแทบทุกวันเลยก็ระวังในเรื่องของสัตว์มีพิษเข้าบ้านด้วยนะฮะ ที่พูดงี้นี่ไม่ใช่อะไรฮะ เมื่อวานนี้งูเข้าบ้านผม <laughs> นั่งไล่ตั้งนานคลิปเคิร์ฟนี่ไม่ได้ตัดเลยเวอร์ทั้งวัน นั่งลือบ้านเลยฮะ แต่เป็นงูไม่ได้มีพิษนะ เป็นงูสิงนะฮะ ก็ให้คนข้างบ้านนี่แหละมาช่วยไล่ <laughs> เพราะส่วนใหญ่นี่ผมเป็นคนชอบเปิดบ้านฮะ ไม่ค่อยชอบเปิดแอร์นะฮะ เกิดมาอยู่กันมากับธรรมชาติซะมากกว่า เรียกได้ว่าเป็นเด็กบ้านนอกก็ได้มั้ย <laughs> ไม่ค่อยชอบแอร์นะฮะ ก็เลยเปิดบ้านแล้วก็บังเอิญว่าเข้ามาแย่เลย มาดูกันในเกมครับ ไอเทมในรอบนี้ครับ ก็เป็นเข็มขัดนะฮะ เมื่อกี้หยิบลีโอน่ามาสองตัว เน้นเน้นตัวที่จะสองดาวไปก่อนนะฮะ ไอเทมที่ออกมาก็มีแต่ไอเทมป้องกันทั้งนั้นเลยนะ โอ้โห ลีโอน่าครับสองดาวเลยนะฮะ โอเค ไม่ผิดหวังที่หยิบมารอบตะกี้นะ และก็เดี๋ยวรอบนี้ฮะเอาเวนลงไป คิดว่าน่าจะได้เงินในรอบนี้แหละ ไอเทมน่าจะหมดละ ไม่ใช่เงินครับ แต่เป็นตัวฮะ Nunu สองตัวเลยมาแบบนี้ผมไม่กล้าขายเลยครับ <laughs> โอเค มีเป็นคาริซ่ามาอีกตัว ตอนนี้ก็ขาดแค่ แบรนด์นะฮะ ก็จะไปเกลียดชังได้ และในรอบนี้ก็มีลีโอน่ามาอีกตัวหนึ่งนะฮะ เหมือนว่าจะมีแววเหมือนกันนะลีโอน่าสามดาว อ่ะ ในรอบนี้ครับ เจอกับทีม เอ เอฟ เค นะฮะ วันนี้นี่มีคนเล่นอยู่แค่สี่คนนะ เอ เอฟ เค สี่คนเรียกได้ว่าครึ่งต่อครึ่งเลย ตอนนี้ก็เหมือนว่าเล่นแค่สี่คนนะฮะ คนที่เล่นอยู่ก็แฟร์ๆนะ ไม่ได้ว่าจะได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ และไอเทมฮะเลือกมาเป็นเข็มขัดฮะ คิดว่าน่าจะไปทาง Nunu นะฮะ เดี๋ยวหาเกลียดชังเป็นแบรนด์อีกสักตัวหนึ่ง รอบนี้ก็มีเวนขึ้นสองดาว เอาใช้ไปก่อน ส่วนในรอบนี้ครับเจอกับรุ่งอรุณฮะ มีอยู่ขั้นหนึ่งด้านหลัง ตรงหน้านี่ก็มีเอท็อกสองดาว ลงมาแล้วสี่ตัวด้วยนะครับ ผมก็ลงไปแค่สามตัวฮะ เน้นๆตัวสองดาวไปก่อน ซึ่งเวนเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะ ถ้าไม่มีคนยิงนะฮะ ไอเทมก็ไม่มีก็แพ้ไปฮะ และแบรนด์ก็มาแล้วนะครับ โอเค ไปเกลียดชังได้แล้วสิอ่ะ จัดเลยแล้วกันนะฮะ เช็คเช็คดูแล้วไม่มีคนเล่นเกลียดชัง และ Nunu เราใส่ไอเทมไปเลยนะฮะ วอลบ็อกเพิ่ม เอช พี ไปนะครับ ซึ่งถ้า Nunu เนี่ยมี เอช พี มากกว่าศัตรูฮะ จะทำความเสียหายแบบ True Damage นะฮะ กัดค่อนข้างแรงก็เลยต้องเน้นไปทาง เอช พี อย่างที่บอกครับวันนี้ เอ เอฟ เค เยอะหน่อยนะฮะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อ่ะไอเทมครับผมว่าผมจะเล่นแปลกๆหน่อยนะฮะก็คือไปเกลียดชังคู่กับอัศวินไหนๆลีโอน่ามาสองดาวแล้วซึ่งปกติเนี่ยเกลียดชังมักจะไปคู่กับนักสู้นะให้กับ Nunu หรือไม่ก็ไปทางลี้ลับฮะต้านเวทนะฮะแต่วันนี้เนี่ยเราจะลองไปทางอัศวินดูซึ่งผสานอัศวินฮะมันช่วยลด damage ได้นะครับซึ่งก็มีผลทั้งทีมเหมือนกันอาจจะทำให้ไซออนถึกขึ้นฮะ Nunu ก็อาจจะถึกขึ้นฮะโดยไม่ต้องมี max เอช พี เพิ่มขึ้นมาจากผสานนักสู้นะฮะและไอเทมครับเลือกมาเป็นดาบนะครับมีผ้าคลุมอยู่ว่าจะทำเป็น Bloodthirster ให้กับคาริซ่าฮะซึ่งก็จะมีผลกับไซออนด้วยนะฮะไซออนก็จะตีดูดเลือดได้ครับ เดี๋ยวเราจะทำผสานอัศวินให้ไซออนเนี่ยตีโดน damage ลดลงด้วยฮะก็น่าจะมีผลให้ไซออนเนี่ยตายยากมากขึ้นนะครับรอบนี้ฮะเจอกับเอท็อกสองดาวนะฮะมีเป็นกองทหารขั้นหนึ่ง Nunu กินไปแล้วนะฮะสำหรับเอท็อกสองดาวตอนนี้ Nunu ก็หิวอีกแล้วฮะซึ่งก็ไปกินป๊อปปี้ครับเรียบร้อยไป ว่าผมจะเน้นทาง Nunu นะฮะถ้าทำสามดาวได้ก็จะดีฮะแต่ไม่ไปทางนักสู้ <laughs> แปลกๆนะ ไว้ค่อยดูกันอีกทีฮะว่าจะไปอัศวินได้หรือไม่ฮะถ้าไปไม่ได้ก็จะไปนักสู้แทนครับรอบนี้ฮะเจอกับเจ้านรกครับลงมาห้าตัวแล้วมีสองดาวเป็นเซจูนี่นะครับที่เหลือก็ยังหนึ่งดาวอยู่นะ Nunu ของเราตอนนี้ใกล้จะแตกแล้วฮะ damage เราไม่พอฮะไซออนออกมาฮะตีดูดเลือดได้นะฮะแล้วก็มีวอร์ม็อกด้วยฮะเพิ่ม max เอช พี ซึ่งถ้าฝั่งเขาไม่มีตัวหยุดไซออนนะฮะไม่มี Hex ไม่มี stun ก็อาจจะเก็บชัยชนะในรอบนี้ไปได้ครับ เรียบร้อยฮะไซออนมีดูดเลือดได้ครับก็ได้เปรียบหน่อยฮะต้นเกมเล่นเกลียดชังก็รีบๆใส่ไอเทมฮะให้ไซออนนี่มาช่วยแบกก่อนนะฮะซึ่งไอเทมชิ้นต่อไปที่มองมองไว้เนี่ยผมอยากได้เป็น Guardian Angel นะฮะก็หาดาบอีกสักอันหนึ่งว่าจะให้แบรนด์และก็จะทำให้ไซออนฮะมีไอเทมครบสามชิ้นเลยนะฮะ มาดูไอเทมกันในรอบนี้ครับออกมาเป็นตัวเป็นเงินไอเทมชิ้นที่สองจะมีไหมเนี่ยหรือว่าจะเกลือนะฮะอ่ะมาเป็นผ้าคลุมนะครับน่าจะไม่ได้ใช้อยากให้ไซออนฮะตายเกิดได้ด้วยนะครับอ้าวนี่ไงมาแล้ว บี เอฟ Sword นะฮะทำเป็น Guardian Angel ได้เลย อ่ะเดี๋ยวเราเอา Guardian Angel ฮะใส่ให้แบรนด์ไปนะครับไม่ได้หวังให้แบรนด์เนี่ยตายเกิดได้นะฮะแต่ให้ไซออนฮะตายเกิดได้ซึ่งก็มีเป็น Bloodthirster ฮะตีดูดเลือดได้ด้วยแต่ไม่รู้จะดูดขึ้นทันหรือไม่นะฮะมาลองดูกันฮะว่าควรจะสุ่มไหมผมอยากให้คาริซ่าขึ้นสองดาวสักนิดหนึ่งนะฮะ สักตัวหนึ่งดีกว่าเผื่อว่าลีโอน่าจะสามดาวด้วยไม่เจอ ไม่มี มีแต่ลีโอน่าฮะขึ้นเป็นสองดาวสองตัวฮะซึ่งจะไม่เน้นเท่าไหร่นะลีโอน่าทำแบกไม่ได้แล้วนะฮะไม่มีไอเทมสะท้อนเท่าไหร่ครับรอบนี้ฮะเจอกับ เอ เอฟ เค เราก็จะเคลียร์เคลียร์ช่องฮะจะสุ่มต่อครับหาคาริสตาฮะให้ขึ้นเป็นสองดาวฮะมี damage ขึ้นมาหน่อยหนึ่งและก็เจอเป็นแบรนด์ฮะตอนนี้ก็เก็บเงินก็ได้ฮะสามสิบ รอบ สามขีดสองฮะลงตัวที่ห้าได้แล้วฮะทำผสานอัศวินได้ขั้นหนึ่งนะครับใส่นอติลุสฮะลงไป stun นะซึ่งก็มีให้เลือกฮะว่าจะไปก่อเหล็กแทนอัศวินดีไหม <laughs> เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะฮะตอนนี้ขอคาริสตาขึ้นสองดาวสักหน่อย อ่าโอเคพอใจเลิกสุ่มละ เดี๋ยวเราจะไปหา Nunu แทนนะฮะก็นู่นครับช่วงเลเวลเจ็ดเลเวลแปดนะฮะโอกาสเจอจะมากกว่านี้หน่อยครับรอบนี้ครับเจอกับ เอ เอฟ เค อีกทีมหนึ่งนะฮะข้ามไป มีเป็นป๊อปปี้ครับสองดาวนะฮะแต่ไม่เอาลงไปนะ ใช้เป็นนอติลุสมา stun ดีกว่าครับรอบนี้ฮะเจอกับมังกรนะสองดาวสองตัวฮะอูเดียตัวหนึ่งกับเซตตัวหนึ่งด้านหลังก็มีเป็นพลยิงฮะยิงฟรีๆเลยโดยมีแอสครับมาคู่กับวาลัสฮะตอนนี้ Nunu หิวแล้วฮะจับอูเดียกินไปเซตก็แตกไปครับไปถึงด้านหลังได้แล้วนะฮะเรียบร้อยชนะไป เข้าสู่รอบเลือกตัวเลือกไอเทมนะครับผมว่าผมจะเอา Nunu อ่ะ Nunu ได้มาเป็นผ้าคลุมนะฮะผ้าคลุมที่บ้านมีอยู่อันหนึ่งก็ทำเป็น Dragon Claw ได้ฮะกันเวทและก็เดี๋ยวขึ้น Nunu เป็นสองดาวด้วยนะถ้าหยิบมาในรอบนี้ครับคิดว่าไม่มีคนเอาแน่นอน มีคนเอาผ้าคลุมไปเหมือนกันนะฮะแต่โดนเป็นลักนะ ไม่โดน Nunu ฮะโชคดีไปคนเล่นก็เหลือสี่คนอย่างที่คิดคิดไว้นะฮะ Nunu ครับขึ้นเป็นสองดาวฮะทำ Dragon Claw ไปเลยนะครับการเวทได้แล้วก็เหมือนว่าโดน damage เวทจะยิงลูกไฟกลับได้ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวในตอนนี้ฮะเราจะเร่งเลเวลนะครับเดี๋ยวค่อยไปหา Nunu ในช่วงเวลเจ็ดเวลแปดนะ รอบนี้ครับเจอกับอัศวินฮะมีเป็นหวนคืนและก็กองฐานอยู่ขั้นหนึ่งนีดาลี่ตีไปครับแล้วก็มีไลเว่นมา stun ตัวแนวหน้าฮะอย่างลีโอนาโดน stun ไปแค่ตัวเดียว Nunu ของเราตอนนี้ฮะกินไปหนึ่งครับไซออนออกมาแล้วนะฮะและ Nunu ก็กินอีกหนึ่งครับกินนาวติลุสไปรอบนี้เหมือนว่าไม่ติดปัญหาอะไรนะฮะ Nunu ของเรายังมีโอกาสกินได้อีกครั้งหนึ่งครับแล้วก็ซัดเป็นไลเว่นนะฮะเหลือแค่เอท็อกตัวสุดท้ายชนะไป ไอเทมแสงครับอ่า <laughs> โมเรโลโนมิคอนแบบแสงมาแต่ไม่ได้ใช้อะดิ ถ้าจะเอาให้มีผลกับไซออนเนี่ย ผมว่าอย่างดีสุดก็น่าจะเป็น Radiant Redemption อันเนี้ยแหละฮะ เอามา heal ได้ เอามาลด damage ได้นะครับ แล้วก็ heal เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยระยะ สอง ช่องนะฮะ ระยะ heal ผู้ใส่ก็จะบวก เอช พี อีก สามร้อยห้าสิบ นะฮะ เป็นโบนัสของไอเทมแสงนะครับ ผมเอาให้ Nunu ไปนะ Nunu ก็อาจจะตายยากขึ้นนะฮะ และถ้าไซออนได้ไอเทมนี้มาก็ไม่เร็วเลย เพราะว่าการ heal ของไอเทมนี้ครับจะ heal เป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะ เท่ากับว่าถ้าเราเล่นเป็นนักสู้เนี่ย Nunu จะค่อนข้างที่จะอมตะเลยแหละ แต่วันนี้เนี่ยเราจะเล่นเป็นอัศวินนะฮะ เกียรติชังนักสู้เราเล่นกันบ่อยละ ลองมาอัศวินกันบ้าง ไม่งั้นก็ไปทางอัศวินก่อเหล็กนะฮะ ส่วนในรอบนี้ครับเจอกับ เอ เอฟ เค นะครับ ก็ข้ามไปนะ ตัวออกมาเป็นเทรสอีกตัวหนึ่งนะครับ อัศวินอีกตัวหนึ่งผมว่าอัศวินสี่ก็ไม่เร็วนะฮะ อยากเล่นเทรสด้วย เทรสนี่เป็นตัวที่เอามาดึงตัวแนวหลังนะฮะ แล้วก็อัศวินเราจะมีเป็นกาเลนนะฮะ แบกได้ด้วย ซึ่งอาจจะไปอัศวินขั้นสองพอนะ แล้วก็เกลียดชังไปให้ฟูในกรณีที่มีสัญลักษณ์มานะครับ ไอเทมครับลูกขาวงี้ ลูกขาวหมดเลย หมาป่าไม่ให้อะไรเลย <laughs> โอเค ไอเทมแค่นี้ก็พอได้อยู่นะฮะ Nunu ของเราไอเทม full แล้วพอใจแล้ว แล้วก็ Nunu มาอีกตัวหนึ่งครับ ขาดอีกสี่ตัวฮะ Nunu มีแววขึ้นสามดาวมากเลยนะครับสำหรับ Nunu วันนี้ฮะ รอบนี้เจอกับ เอ เอฟ เค นะฮะ ข้ามไป เข็มขัดมาอีกแล้วฮะ พอแล้วดีกว่า เอามาเป็นถุงมือบ้างดีกว่านะครับ แต่ยังไม่รู้จะคู่กับอะไรฮะ คาริซ่ามาอีกตัวหนึ่ง แล้วในรอบนี้ครับเราลงได้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ เดี๋ยวหยิบยาสวมาลงไปก่อนฮะ กองทหารขั้นหนึ่ง
And so darkness I become.
ส่วนในรอบนี้ครับก็เจอกับกองทหารนะฮะ มีอยู่ขั้นหนึ่งแล้วก็มีเป็นลูกอรุณขั้นหนึ่ง และตัวส่วนมากก็จะหนึ่งดาวทั้งนั้นเลยนะ มีสองดาวตัวเดียวครับ เอท็อกเมื่อกี้ฮะโดนกินไปแล้วครับ Nunu ตอนนี้ก็มีไอเทมเป็น Redemption แบบแสงฮะ heal ได้ตายยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะชนะไป Nunu ครับขึ้นเป็นสองดาวสองตัวฮะขาดอีกแค่สามตัวเท่านั้นนะ ตอนนี้ก็มีเทรสมาอีกตัวหนึ่งซึ่งผมลืมไปเลยฮะว่าอัศวินของผมเนี่ยครบสี่ตัวแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้เอาไปแทนยาสุโอะนะฮะ และในรอบนี้ครับก็เจอกับบรรเทาฮะเวลคอตครับสายเร่งมานาฉีดมาแล้วฮะมีเป็นกันเบดด้วยนะครับก็ฮิวตัวเองได้ฮะสร้างเกราะป้องกันได้นะถ้าฮิวมาเกิน max เอช พี แต่ Nunu ฮะของเราก็จะมีเป็นกันเวทนะฮะทำให้เวลคอตเนี่ยยิงไม่เข้าแถมฮิวตัวเองได้เช่นกันนะฮะซึ่งก็อย่างที่เห็นฮะ Nunu ของเราเรียกได้ว่าเอามาตะแล้วตอนนี้ถ้าไม่โดนความเสียหายแบบ True Damage ฮะหรือว่า damage กายภาพฮะคิดว่าน่าจะยิงได้ยาวๆนะฮะสู้ได้ยาวๆไซออนนี่ก็มีผลด้วยฮะได้รับเป็น Dragon Claw ฮะทำให้ศัตรูฮะยิงเวทไม่เข้าเช่นกันนะครับชนะไป โอเคครับเข้าสู่รอบเลือกตัวเลือกไอเทมนะฮะตัวที่น่าสนใจก็การเลนฮะได้มาเป็นเสื้อเกราะด้วยแล้วเราก็เล่นอัศวินอยู่แล้วด้วยนะฮะน่าสนใจเลยสำหรับการเลนนะหรือถ้าไม่ได้ผมจะเอาเป็นน้ำตานะฮะทำเป็น Hand of Justice ซึ่งก็ดูเหมือนว่าไม่มีใครเอาการเลนนะครับโอเคได้มาเป็นการเลนนะฮะ มีเสื้อเกราะมาคู่กับถุงมือก็เป็น Shroud of Stillness ได้เหมือนกันนะฮะและเดี๋ยวในตอนนี้ครับเอาการเลนลงไปเลยฮะเป็นอัศวินขั้นสองและเราจะไปขั้น full ก็ได้เหมือนกันนะแต่เกลียดชังเนี่ยเราจะได้แค่ขั้นเดียวนะครับซึ่งผมอยากได้เกลียดชังให้ full มากกว่าอาจจะหยุดไว้แค่อัศวินขั้นสองและตัวต่อไปอาจจะทำเป็นนักสู้ขั้นหนึ่งกับเกลียดชังอีกตัวหนึ่ง นักสู้ของเราอาจจะล็อกล็อกไว้ฮะเป็นวอลลีแบร์นะครับรอบนี้ฮะเจอกับเจ้านรกนะฮะมีเป็นพลปืนใหญ่ผมเอาเทสลงไปแทนป๊อปปี้นะครับอย่างน้อยเอามา hook ได้ฮะและก็ hook โดนเป็นเซนน่านะฮะแต่ damage หลักน่าจะอยู่ที่มิดฟอร์จูนนะฮะซึ่งมิดฟอร์จูนตอนนี้ยิง Nunu ไม่เข้าครับ Nunu มีกันเวทฮะแถมยังฮิวตัวเองได้ด้วยฮะไซออนตอนนี้ออกมาช่วยโจมตีแล้วฮะ Nunu ของเราก็ยิงยาวไปฮะสบายสบาย Redemption ได้มานี่ช่วยได้เยอะฮะรวมทั้ง Dragon Claw ฮะที่ใส่ให้ไปก็ช่วยได้เยอะเช่นกันนะครับ โอเคครับน่าจะถึงช่วงเวลาที่จริงจังแล้วนะฮะสี่คนสุดท้ายแล้วที่เหลือนี่ เอ เอฟ เค หายไปหมดละตอนนี้ครับเดี๋ยวเราลงเลเวลไม่ถึงเวลแปดนะไปแบบนี้ไปก่อนก็ได้ฮะไม่รีบเท่าไหร่ขาด Nunu อีกแค่สองตัวจะสามดาว รอบนี้ครับมีเป็นอัศวินครับเกาะเหล็กพร้อมกับมีทหารมาฮะแล้วก็มีลาคารครับมาหิวได้ฮะซึ่ง damage หลักๆน่าจะอยู่ที่ไลเว่นฮะไลเว่นเนี่ยไอเทมแบบจัดเต็มเลยนะเหมือนว่ารอบนี้ Nunu จะไม่ไหวแล้วฮะไลเว่นเจาะเกราะได้ฮะตีกระจายได้ด้วยครับทำให้ Nunu เนี่ยอาจจะตายง่ายมากขึ้นครับแต่ก็ยังไม่ตี Nunu นะฮะ Nunu ของเรายังคงฮิวอย่างต่อเนื่องและเทรสดึงไลเว่นมาใกล้ๆกับ Nunu ฮะทำให้ Nunu เนี่ยจับไลเว่นกินได้นะถ้า mana เต็มฮะเรียบร้อย ยังคงไม่ตายฮะสำหรับรอบนี้ครับ Nunu ผมนึกว่าไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะว่าเขาใส่เทมเจาะเกราะมาและก็มีการเล่นใหม่ตัวหนึ่งครับโอเครอขึ้นสองดาวเดี๋ยวรอบนี้ฮะเอานักสู้ลงไปขั้นหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งในตอนนี้ครับเลเวลแปดแล้วนะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัวสามบาทสุ่มกันหน่อยเจอเป็น Nunu ให้ตัวหนึ่งแล้วก็นักสู้ฮะเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่าโวลีแบร์นะฮะได้ stun ด้วยและก็มีทวงแค้นครับรอแค่ Fiddlesticks มานะครับก็จะได้ทวงแค้นมาขั้นหนึ่ง นี่ผมยังไม่ใส่ไอเทมให้การเลนนะครับเพราะว่ารอลุ้นฮะว่าไอเทมจะออกมาไหมแต่ก็ไม่มีฮะสุดท้ายก็ต้องทำเป็น Shroud of Stillness นะครับ Nunu ฮะสามดาวโวลีแบร์มาอีกตัวหนึ่งโอ้โหโอเคคราวนี้ Nunu น่าจะไม่มีวันตาย <laughs> มี Redemption Heal อ่ะผมว่าค่อนข้างที่จะโหดเลยอ่ะซึ่งถ้าไม่โดน True Damage นะผมว่าฆ่า Nunu ยากมากครับ มัวแต่จัดตัวฮะชาวออฟซิลเน็ตก็ยังไม่ได้ใส่ให้นะครับถุงมืออีกอันหนึ่งมาคู่กับการเลนฮะรอบนี้ครับเจอกับบรรเทาฮะมีเป็นร่างทรงฮะมาเร่งมานาครับซึ่งก็เข้าทางนะฮะถ้าเขาเน้น damage เวทมา Nunu ของเรากันเวทครับยิงไม่เข้าแน่นอนนะไซออนตอนนี้ก็ออกมาฮะกันเวทเช่นกันนะครับเวลคอตตายไปแล้วฮะซินด้าจับโยนไซออนไปแทบจะไม่ได้ damage ฮะแถมยังโดนลูกไฟสะท้อนกลับไปด้วยฮะจากไอเทม Dragon Claw นะฮะชนะไป ไอเทมชิ้นใหญ่ของเราเลยครับมีเป็น Giant Slayer นะแต่จะให้การเลนผมว่าเอาให้เป็น Ironic Spark ดีกว่านะฮะมาลดต้านเวทและการเลนนี่ทำ damage เป็นเวทด้วยนะฮะ skill การเลนน่าจะแรงมากขึ้นนะแถมยังได้ต้านเวทมาอีกนิดหน่อยด้วยนะยี่สิบหน่วยและก็เดี๋ยวทำเป็น Shadow of Stillness นะฮะเพิ่ม max mana ของศัตรูครับทำให้ skill ศัตรูช้าลงฮะรอบนี้ตัวห้าบาทมาสามตัวแต่ไม่ดึงสักตัวอยากได้วอลลีแบร์ <laughs> ไม่ข้อการเลนนะฮะ ซึ่งจริงๆเอาเคลมาก็ได้ฮะได้กองฐานมาขั้นหนึ่งครับแต่ไม่รู้จะแทนใครฮะมันต้องเลือกฮะว่าจะเอาเกียรติชังต่อไหมอัศวินขั้นสองไหมหรือว่าจะนักสู้ไหมนะผมก็เลือกเป็นนักสู้ดีกว่าเอามา stun ฮะให้ Nunu ฮะมี เอช พี มากด้วยนะครับเกลียดชังเราก็จะไป full ด้วยฮะขาดแค่ Fiddlesticks กับสัญลักษณ์อีกอันหนึ่งนะรอบนี้เจอกับเจ้านรกฮะไม่มีตัวหยุด Nunu ฮะไม่มี Hex ไม่มี stun ชนะไปครับ โอเคครับลงเลเวลรัวๆฮะเดี๋ยวรอไปเวลเก้าเลยหาวอลิแบร์หาการเลนและก็ Fiddlesticks รอบนี้ครับเจอกับกอเหล็กฮะมีแจ็คมาแล้วครับใส่เป็นไอเทมเจาะเกราะไลเว่นก็มาฮะเจาะเกราะที่ดีกว่ามีเป็นลูนานเฮอริเคนด้วยฮะตีกระจายแต่ตอนนี้ฮะโดนเทรสดึงมาตรงกลางฮะพร้อมกับโดน skill ของวอลิแบร์ฮะ stun ไปทั้งทีมและดูดูก็กินไลเว่นไปฮะเรียบร้อยแล้วครับไม่มีตัวเจาะเกราะแบบกระจายแล้วฮะมีแค่แจ็คนะฮะซึ่ง Last Whisper ของไลเว่นฮะที่เป็นแบบแสงนี่เจาะเกราะถาวรเลยนะมีผลจนกว่าจะจบต่อสู้รอบนี้ฮะทำให้ Nunu เนี่ยโดนแรงมากเลยนะครับตัวเองมีแค่กันเวทนะไม่มีกันกายภาพเท่าไหร่ฮะแต่ก็พอสู้ได้อยู่ชนะไปฮะ ก็ดูดูของเราแพ้ทางกายภาพอยู่นะฮะเพราะว่าไม่มีไอเทมแบบป้องกันกายภาพเท่าไหร่เลยมีแต่กันเวทนะครับแล้วก็ไอเทมกับตัวในรอบนี้ฮะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลยฮะวอลลีแบร์นี่ก็เป็นสัญลักษณ์ปะทะซะอย่างนั้นนะอ่ะเดี๋ยวเอาเป็น Guardian Angel กันแล้วกันนะฮะหยิบมาก็ยังไม่รู้จะให้ใครเลย เสียดายฮะโบลิแบร์ไม่ใช่ไอเทมสัญลักษณ์เกียรติชังนะฮะไม่งั้นนี่จะดีกว่านี้ครับอ่ะผมว่าเดี๋ยวเอาให้กาเลนดีกว่า กาเลนนี่เป็นตัวแบกอันดับสองนะฮะไอเทมก็จัดเต็มแล้วด้วยฮะซึ่งก็เพิ่งคิดได้ฮะเมื่อกี้มีการเบสน่าจะหยิบมา <laughs> อ่ะ Fiddlesticks ครับมาแล้วนะฮะเกลียดชังของเราไปขั้นสองแล้วฮะไซออนก็จะโหดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งซึ่งตอนนี้ครับผมว่าตัวมันก็ค่อนข้างที่จะครบละอาจจะต้องเปลี่ยนลีโอน่าออกไปเป็นกาลิโอแทนนะฮะแทงได้นานกว่ามีลุกเล่นมากกว่าฮะซึ่งคิดว่าน่าจะไม่ไปกอเหล็กนะครับอยากจะไปอัศวินขั้นสองอย่างเงี้ยแหละฮะอย่างน้อยมีเทรสมาดึงตัวแนวหลังนะและในรอบนี้ก็เจอกับบรรเทาครับเทสดึงวารัสมานะฮะวารัสไม่มีไอเทมเท่าไหร่ทีมนี้เทไปให้เวลคอตนะครับซึ่งเวลคอตนี่ยิงเวทฮะยิง Nunu ไม่เข้าเลยนะฮะเหมือนยิงมาเร่งมานาให้ Nunu ฮะ Nunu นี่จับกินอย่างเดียวเลยนะฮะไซออนออกมาฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยไปฮะชนะไป มากันต่อครับเดี๋ยวผมจะสุ่มต่อฮะหาวอลลีแบร์ให้สองดาวไม่ก็การเลนนะฮะไม่เจอเลยครับอ่า เวียโก้มาตอนไหนเล่นเวียโก้ก็ไม่ค่อยจะมาตอนนี้ไม่เล่นก็โผล่มา สองสาม รอบแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะมีเงินยี่สิบฮะเก็บไม่เก็บดีเนี่ย ไม่เก็บดีกว่าอยากได้สองดาวสักตัวหนึ่งฮะตัวห้าบาทไม่เจอเลยเฮอร์มีเจอร์ไม่ได้เล่นครับไอตัวที่จะเล่นมันไม่ออกมาเลยฮะเหลือสิบบาทสุดท้ายเก็บดอกเบี้ยสักบาทหนึ่งก็ได้อะ รอบนี้ครับเจอกับเจ้านรกฮะมีเป็นปืนใหญ่และก็มีลูเซียนฮะอยู่ในสุดซึ่งก็โดนเทรสดึงแน่นอนนะฮะขัดจังหวะการโจมตีไปแน่นอนฮะส่วนมิสฟอร์จูนฮะไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะยิงเป็นเวทครับ Nunu ยืนได้สบายๆฮะตอนนี้ฮะโอลิแบร์ stun ไปทั้งทีม Nunu ของเราก็ไปถึงตัวด้านหลังแล้วฮะเรียบร้อยครับไม่มีปัญหาอะไรชนะไปฮะ ตอนนี้เหลือสามทีมสุดท้ายแล้วนะครับและวอลลีแบร์ฮะสองดาวซักทีทำให้ stun ได้นานขึ้นนะฮะโอ้โหเคลมาสี่ตัวแล้วมั้งเนี่ยถ้ารวมจากรอบที่แล้ว ไอเทมเป็นไอเทมเพิ่มระยะนะฮะไม่รู้จะให้ใครเลยจะให้คาริสตาก็เหมือนว่าจะไม่มีผลอะไรแล้วนะอย่างดีก็ส่งไปให้ไซออนนะครับผมว่าผมให้เฟเดอร์สติ๊กดีกว่าเอาแค่ตีเร็วนะครับได้ mana ขึ้นมาเร็ว skill จะได้ออกเร็วๆฮะแบรนด์เพิ่งจะขึ้นสองดาว โคตรนานกาลิโอมาแล้วฮะไปแทนลิวาน่าฮะและเดี๋ยวลิวาน่าที่เหลืออยู่ขายทิ้งไปครับไม่เอาละลิวาน่าไม่ได้ใช้ กาเลนไม่มาเลยครับขาดอีกตัวหนึ่งฮะอ่ะเดี๋ยวจัดตำแหน่งก่อนครับให้กาเลนยืนกลางๆโดน debuff กันหลายๆคนฮะรอบนี้ก็เจอกับก่อนเหล็กครับแจ็คนี่ไอเทมจัดเต็มแล้วนะฮะสองดาวแล้วด้วยฮะแต่ Last Whisper แบบแสงยังอยู่ที่ไลเว่นอยู่ ซึ่งไลเว่นตอนนี้โดนเพรสดึงมาตรงกลางฮะ Nunu ของเราก็ไล่ตามไปนะพยายามที่จะเข้าไปกินไลเว่นฮะแต่ก็ติด stun รัวๆ แล้วก็ไปกินนาวติลุสแทนฮะตอนนี้ตีอยู่กับไลเว่นฮะไลเว่นโดนกินไปฝั่งเขายังมีแจ็คอยู่นะฮะแจ็คยังตีฟรีอยู่ ซึ่ง Nunu ตอนนี้โดนเจาะกรอบแบบถาวรฮะจาก Last Whisper แบบแสง และแจ็คตอนนี้ก็มาแล้วไปตีตัวด้านหลังแทนฮะ Nunu ของเราก็ไล่กินตัวแนวหน้าของเขานะจนมาถึงแจ็คครับเรียบร้อยฮะโหเกือบตาย ไอเทมครับเป็นตะหลิว <laughs> ตะหลิวไม่มีอะไรมาผสมฮะเอ่อผมว่าเอา Bramble Vest แล้วกันนะฮะว่าจะเอาไปให้โวลิแบร์นะยืนได้นานขึ้นอีกนิดหนึ่งและเวียโก้ก็มาอีกแล้วครับวันนี้นี่เวียโก้โอ้โห <laughs> ไม่เล่นนี่มาจังเลยโวลิแบร์ฮะมาอีกตัวนึงฮะหาการเล่นอยู่ครับมาแล้วฮะสองดาวสักที เฮอร์บินเจอร์ฮะก็ไม่เล่นฮะเดี๋ยวเก็บเงินไว้แค่นี้ครับรอบนี้ฮะก็เหลือแค่สองทีมสุดท้ายนะฮะเป็นทีมกอเหล็กครับ ฝั่งเขาครับมีเป็นไลเว่นฮะขึ้นเป็นสามดาวฮะผมไม่ได้เอา Nunu ไว้ใกล้ศัตรูมากเท่าไหร่นะอยากให้อยู่นานๆครับซึ่งตอนนี้ก็ไลเว่นอยู่ใกล้ๆ Nunu ฮะโดนกินไปนะฮะแต่ Nunu นี่โดนเจาะเกาะแล้วนะจากไอเทมแสงของไลเว่นฮะไซออนตอนนี้ก็ออกมาฮะเป็น Redemption แสงสองอันเลยฮะฮิวแข่งกับ Nunu ครับทำให้ Nunu ฮะมี เอช พี มาเกือบเต็มนะฮะถึงแม้ว่าจะโดนเจาะเกราะเลยแต่ก็พอยืนได้อยู่ฮะ mana เต็มก็กินได้หนึ่งตัวฮะ mana เต็มก็กินได้หนึ่งตัวเลี้ยงมาดีคุ้มเลยฮะก่อเหล็กก็ก่อเหล็กฮะถ้าโดนกินไปก็จบฮะตอนนี้เหลือแจ็คตัวสุดท้ายฮะแจ็คกับ Nunu ฮะ Nunu เรียบร้อยเกือบตายไปเหมือนกันฮะแจ็คนี่น่ากลัวมากเลยฮะยิ่งหลังๆนี่คือ stack ไปเยอะตีได้เร็วเวียโก้มาอีกแล้วโอ้โหเวียโก้มาโคตรทีเลยอ่ะวอลลีแบร์ฮะมีแววสามดาวไหมเนี่ย มากันต่อฮะน่าจะยิงยาวหน่อยนะเพราะว่าแต้มเยอะกันทั้งคู่เลยรอบนี้ผมก็ไม่ได้ปรับอะไรมากมายนะฮะ Nunu ยังคงอยู่ทางซ้ายฮะแจ็คก็ยังตีทางขวาอยู่ซึ่งจริงๆก็ควรจับ Nunu ไปทางขวานะฮะให้ฆ่าแจ็คก่อนนะแต่ตอนเล่นไม่ทันได้ดูเท่าไหร่เรียกได้ว่าคิดไม่ถึงก็ได้ฮะรอบนี้ครับไซออนออกมาไม่ใช่ Redemption นะฮะซึ่งก็แทงอยู่กับแจ็คฮะทำอะไรแจ็คไม่ค่อยได้เลยต้องรอ Nunu มากินอย่างเดียวและก็เรียบร้อยไปฮะไซออนของเรากลับมาเกิดใหม่ก็ตายเหมือนเดิมฮะ Nunu มาหาแจ็คแล้วนะฮะพร้อมกินครับเรียบร้อยชนะไป บอกตรงๆนะถ้าผมปั้นเวียโก้เนี่ยมันน่าจะมีแววสามดาวมากๆเลยฮะในวงล้อนี่ก็มีเวียโก้มาอีกตัวนึงนะแต่ไม่เอาฮะเอามาเป็น Ironic Spark แล้วกันนะฮะเอามาลดต้านเวทเหมือนเดิม ฝั่งเขาเล่นเป็นก่อเหล็กนะฮะเราก็เอา damage เวทไปสู้แทนนะ <laughs> ทำให้การเล่นนี่น่าจะ damage แรงขึ้นนะฮะและในตอนนี้ครับ Fiddlesticks ครับสองดาวแล้วนะซึ่ง Fiddlesticks นี่ก็ damage เวทเช่นกันนะครับมี Ironic Spark สองอันไม่แน่ใจว่ามันซ้อนทับกันได้หรือไม่นะถ้าซ้อนทับได้นี่คือลดต้านเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยและโอ้โห Nautilus สามดาวขึ้นมาส่วน Nautilus ของเรานะฮะสองดาวยังไม่ได้เลย มาลองดูครับมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะฮะก็เหมือนเดิมครับ Nunu ผมไม่ได้คิดเลยนะฮะว่าจะไปทางขวายังอยู่ทางซ้ายเหมือนเดิมส่วนแจ็คฮะก็ทางขวาเหมือนเดิมนะฮะไปตีตัวทางขวา Nunu เรากินทางซ้ายฮะกินตัวสามดาวไปหมดแล้วโอลิแบร์จับ stun ไปทั้งทีมฮะ Fiddlesticks นี่ก็ skill โดนกันหลายตัวเลยไซออนของเราแทงอยู่กับแจ็คนะฮะทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ได้แค่ยื้อให้ Nunu ฮะกินตัวอื่นไปก่อนแล้ววอลิแบร์ฮะ stun อีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้ stun ได้สองรอบถือว่าคุ้มเลยรวมทั้งมี Fiddlesticks ครับช่วยทำ damage อีกนิดหน่อยฮะแต่ไม่ได้มากมายฮะชนะไปในรอบนี้ครับ เวียโก้มาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเวียโก้มาโคตรทีเลยนะฮะอยากได้การเลนสามดาวจังเลยแต่การเลนก็มาน้อยหน่อยไม่งั้นก็วอลลีแบร์ก็ได้นะสามดาวก็ damage โคตรดีเลยนะฮะอ่ามาแล้ววอลลีแบร์ขาดอีกสามตัวนะฮะเดี๋ยวเราขายแบรนด์ทิ้งไปน่าจะต้องเคลียร์เคลียร์ตัวแล้วก็ไปสุ่มหาวอลลีแบร์รัวๆเลยดีกว่า ไม่ได้ปรับตัวเหมือนเดิมฮะแต่เขาลากแจ็คมาทางซ้ายแทนนะครับเท่ากับว่าแจ็คในรอบนี้โดนกินคนแรกเลย <laughs> โอเคฮะยังมีไลเว่นอยู่นะฮะไลเว่นดูดเลือดได้นะเลยก็จะเกราะมีผลจนจบการต่อสู้นะฮะน่ากลัวอยู่แต่ตอนนี้ติด stun ไปและ Nunu อยู่ใกล้ๆแบบนี้ฮะโดนกินแน่นอนนะครับหมดปัญหาแล้วฮะเอาแจ็คมาวางใกล้ๆ Nunu เรียกได้ว่าพลาดมากๆเลยนะนี่ดาลี่น่าจะเป็นลายต่อไปฮะอยู่ติดกับ Nunu แบบนี้ฮะโดนกินไปชนะไปในรอบนี้ครับ ยังครับยังไม่จบฮะยังได้ไอเทมอีกสักชิ้นหนึ่งนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นเซฟเฟอร์นะ ผมว่าผมจะเอาเซฟเฟอร์ให้กับเฟเดอร์สติ๊กนะครับเพราะว่าโยกไปไหนก็ได้นะกาลิโอตอนนี้ฮะยังไม่สองดาวครับขาดอีกนิดหน่อยฮะจะสุ่มหาโวลิแบร์ให้สามแต่เหมือนว่าไม่เจอเลยขาดอีกแค่สามตัวฮะมีแต่การเลนนะซึ่งตอนแรกว่าจะทำการเลนแหละแต่โวลิแบร์มามากกว่าอ่ะหมดแล้วฮะตังได้แค่กาลิโอสองดาวนาวติลุสก็ไม่สองด้วย ผมยังไม่ได้ปรับตำแหน่งเซฟเฟอร์เลยนะฮะเซฟเฟอร์ตอนนี้น่าจะไปโดนนู่นนะฮะลาคานมัวแต่สุ่มตัวและแจ็คครับก็หนีไปทางขวาแล้วนะฮะตัว damage อยู่ขวาหมดเลยฮะทำให้ Nunu เนี่ยน่าจะกินตัวแท้งหมดเลยโอ้ยแบร์ตอนนี้ก็ stun ฮะโดนกันทั้งทีมนะฮะสี่วินาที stun อย่างนานการเล่นต่อนะฮะ skill ไป ฟิตเตอร์สติ๊กครับอยู่ตรงกลางวงฮะ burn burn กันไปฮะ Nunu ของเราก็กินทางซ้ายไปได้เยอะแล้วนะฮะโวลีแบร์ stun รอบที่สองฮะแจ็คตายไปแล้วนะเหลือแค่ไลเว่นสามดาวฮะซึ่งไลเว่นตีไม่เร็วเท่าไหร่นะผมว่าน่าจะพอสู้ได้นะสำหรับ Nunu ของเราฮะรอแค่ mana เต็มก็ได้กินแล้วนะฮะเรียบร้อยครับชนะไปจบฮะ อิ่มเอมมากครับสำหรับ Nunu ฮะโอ้โห Nunu ผู้ฆ่าไม่ตาย <laughs> เกือบตายไปเหมือนกันนะเพราะว่าโดนเจาะเกาะฮะและแจ็คตีเร็วนะแจ็คดูดเลือดได้สู้แจ็คไม่ทันนะฮะถ้า mana เด้งไม่ทันไม่ได้กินนี่คือจบละและก็เป็นที่น่าเสียดายฮะที่วอลลีแบร์อีกสามตัวไม่โผล่มาฮะไม่งั้นนี่จะได้เห็นตัวห้าบาทสามดาวละแต่เป็นเวียโก้ฮะที่มาแบบทีทีเลยนะฮะคือถ้าปั้นมาก็มีโอกาสสามดาวเช่นกันนะครับอ่ะวันนี้ครับจบไว้เพียงเท่านี้ฮะก็แปลกๆหน่อยนะสำหรับวันนี้ก็คือเกลียดชังไปคู่กับอัศวินนะฮะเสียดายสัญลักษณ์ไม่โผล่มาไม่งั้นก็จะได้ไซออนที่โหดกว่านี้นะซึ่งก็มีหลากหลายนะฮะเกลียดชังไปคู่กับลี้ลับก็ได้นะเกลียดชังไปคู่กับกอเหล็กก็ได้นะฮะหรือว่าเกลียดชังไปคู่กับเจ้านรกฮะทำตัวเล็กผมก็เคยทำมาแล้วนะแต่ไม่เก่งเลยมันได้แค่ตีเร็วนะฮะก็ตายง่ายเหมือนเดิม <laughs> กลับมาเกิดใหม่แบบไม่มีไอเทมก็เท่านั้นนะฮะอ่ะวันนี้จบไว้เพียงเท่านี้ฮะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะและขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านฮะไม่ว่าคุณจะกดไลค์กด subscribe กดแชร์รวมทั้งผู้ที่กดสมัครสมาชิกกันมาด้วยฮะขอขอบคุณมากๆเลยแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ